สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อ ชุดนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ของ Subaru นะครับขอบ 17 นิ้วนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยเราใส่ฝา MG เนี้ยก็คือว่า ผมจะนำล้อตัวเนี้ยไปใส่กับรถ MG Zs ด้วย นะครับผมได้ขอบ 17 นิ้วเท่าเดิม ในลายที่แปลกแตกต่างออกไปจากเดิมนะครับและราคาก็ไม่แพงด้วย นะครับตัวนี้นี่เฉพาะล้ออยู่แค่หลักพันเอง นะครับเราขายไม่แพงรวมยางรวมอะไรเข้าไปหมื่นกว่าบาทนี่ได้ยางใหม่ๆแล้ว นะครับราคาก็บวกลบกันไปนะครับลายของเขานะครับจะเป็นลายก้านคู่นะครับ ตรงๆเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าเงานะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Subaru ตัว XV ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับเป็นทำไมถึงใส่ MG ได้เพราะว่า MG มันเป็นขนาด5รูร้อยตัว ZS นะครับล้อตัวนี้สเปคนี้มาใส่ด้วยกันได้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับหลังล้อถ้าเป็นล้อ Subaru ก็ต้องเขียน Subaru นี่ เห็นไหมครับเขียนเลยเห็นไหมครับนี่ Subaru นะเห็นไหมครับนี่ล้อแท้นะครับผมหลอกกันไม่ได้ Made in Malaysia เห็นไหมครับเรื่อง Made in ก็ไม่ค่อยซีเรียสนะครับผมส่วนซีเรียสอย่างเดียวคือแท้ไม่แท้แค่นั้นเองสเปคนะครับขอบ17 นิ้วกว้าง 7 นะครับ offset นะครับผมก็ตามในรูปเลยนะครับ48นะครับผม กว้าง 7 นิ้วนะครับอันนี้ล้อแท้เลย นะครับผม ล้อตัวนี้ไม่ได้แค่ใส่ MG อย่างเดียวด้วยนะครับสามารถนำไปใส่กับ Altis ได้ Vitz Prius Corolla Sienta ได้หมด ที่เป็น5รูร้อย นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยเนี่ยได้17ราคาไม่แพงตัวนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับประกอบกับยางเข้าไปเนี่ยหมื่นกว่าบาทจบได้แล้วนะครับไม่ต้องไปจ่ายถึง 2-3 หมื่น นะครับผมก็คลิปนี้ขอฝากไว้เช่นเดิมนะครับคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่เบอร์ติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์พระราม2ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ